บทบาทของโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ที่แนะนำให้ผสมน้ำในระบบน้ำ สิบห้า วันครั้ง รดราดพืชนะครับ การทำงาน การทำงานของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่าตัดดินตัดน้ำตัดปุ๋ย ธรรมดาน้ำนะครับ จะระเหยนะครับ และจับตัวกันนะครับ เป็นเม็ดน้ำขนาดใหญ่นะครับ นี่นะครับ มาตรฐานน้ำทั่วไป ก็จะเห็นเป็นเม็ดใหญ่ชัดเจนนะครับ หลังจากที่ใส่โปรตีนอะมิโน อาร์ แอนด์ ดี เม็ดน้ำจะเล็กมากนะครับ แทบไม่เห็นเลยนะครับ เป็นเม็ดที่เล็กนะครับ เม็ดน้ำนี้จะลอยขึ้นไปนะครับ ลอยขึ้นไปในชั้นอากาศทำให้เกิดความชื้นสัมผัส มีความชื้นมากขึ้น ทำให้ปากใบปิดช้าลงนะครับ นอกจากนั้นยังไปรวมตัวแร่ธาตุทำให้พืชดูดซึมได้ดี และทำให้จุลินทรีย์หรือเซลล์ต่างๆได้รับน้ำได้เต็มที่ เป็นสาเหตุให้สิ่งมีชีวิตที่หลากหลายเกิดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก และมีการลำเลียงอาหารสู่รากได้เยอะขึ้นนะครับ ทำให้ก๊าซพิษคาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรซัลไฟด์มีเทนนะครับ แตกตัว แตกตัวลอยไปในอากาศ เป็นละอองน้ำเม็ดขนาดเล็กกว่าธรรมดานะครับ หลายเท่าตัวนะครับท่านผู้ชม เห็น เห็นเป็นสังเกตนะครับ ด้วยตาเปล่านะครับ อันนี้ก็จะทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ว่าทำไมจึงใส่น้ำนะครับ ทุก สิบห้า วันนะครับ เพื่อลดราดและฉีดพ่นทุก เจ็ด วันนะครับ หนึ่งขวดต่อ สิบ ไร่นะครับ ทุก สิบห้า วันสำหรับการลดราดทุเรียนทั้งขนาดเล็กและ ขนาดใหญ่ ปลูกใหม่ก็ใช้ได้ ให้ผลแล้วก็ใช้ได้นะครับทำให้พืชอายุยืนยาวนะครับ ส่วนนาข้าวนะครับอาจจะใช้เทลงไปหนึ่งขวดต่อยี่สิบไร่นะครับ และมีการฉีดพ่นนะครับ ทุกเจ็ดวันทุกสิบห้าวันทุกหนึ่งเดือนแล้วแต่พืชแล้วแต่ความสะดวกนะครับ ก็จะทำงานในลักษณะนี้ คือตัดดินตัดน้ำตัดปุ๋ยทำให้พืชได้รับสารอาหารมากขึ้น รับน้ำมากขึ้นทำให้คลอโรฟิลล์มีประสิทธิภาพในการนำแมกนีเซียมไนโตรเจนไปไปใช้นะครับ ไปสังเคราะห์แสงเพิ่มประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงนะครับ และมีการฉีดพ่นกิ่งทำให้ดอกออกมา มากเพราะว่าเม็ดน้ำขนาดเล็กแบบนี้คือน้ำไม่ธรรมดาน้ำเป็นตัวชักนำดอกดอกออกฉีดดอกก็สมบูรณ์ เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะครับแข็งแรงสำหรับลำไยเกสรตัวเมียก็เยอะนะครับสำหรับทุเรียนก็ติดดีก้านผลต่างๆใหญ่ยาวนะครับ มีการขยายผลที่ได้มาตรฐานเป็นไซส์ที่พิเศษนะครับ เอ บี เป็นส่วนใหญ่นะครับก็ประมาณ สองจุดหก กิโลถึง สาม กิโลกว่านะครับ บวกลบแล้วก็ประมาณ สาม กิโลได้นะครับ และมีการฟื้นตัวได้เร็วนะครับในยางพาราในมันสำปะหลังในอ้อยในข้าวโพดนะครับ หรือพืชอื่นๆตระกูลปาล์มนะครับมะพร้าวน้ำหอมก็มีผลดกเช่นกันนะครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ หรือโปรตีนอะมิโน ติดต่อได้ ไอ ดี ไลน์ อาร์ เล็ก ดี เล็ก สองห้าห้าหนึ่ง อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ นะครับ หรือ YouTube อ่าก็พิมพ์คำว่าดรกร Sukkasem เข้าไปนะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้ ก็จะได้รับข่าวสารอัปเดตอยู่ต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้คุยประเด็นน้ำนะครับ แตกตัวนะครับ ได้ดีจากการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง